สนับสนุนให้ข้อมูลในการตอบกระทู้ถามแยกเฉพาะดังนี้นะครับ หนึ่ง คุณกฤษแก้วทองหลาง ผู้อำนวยการกองช่วยเหลือผู้ประสบภัย สอง คุณธรรมพงศ์นวบุตรรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการ น้ำแห่งชาติครับ และได้ขอ อนุญาตให้ประชาชนเข้ารับฟังด้วยนะครับคือคุณ ปนัดดาแสนพรหมนะครับ ครับ นะครับตอนนี้ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยมาพร้อมที่จะตอบแล้วขอเชิญคุณสมดุลอุดเจริญถามเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสมดุล อินเจริญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่เขตเจ็ดอำเภอฝางแม่อายชัยปราการ พรรคประชาชนครับก่อนอื่นผมต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีธีรัตน์เป็นอย่างมากครับที่ได้มาตอบคำถามในวันนี้ครับ ขณะนี้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับปัญหาภาวะโลกรวนและการเปลี่ยนแปลง สภาพค่อนข้างที่จะรุนแรงขึ้นทุกวันนี่คือสัญญาณเตือนของสิ่งแวดล้อมที่จะเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมดินสไลด์ในหลายจังหวัดพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่และเชียงราย โดยเฉพาะที่อำเภอฝางอำเภอแม่อายอำเภอชัยปราการ ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและมีการช่วยเหลือไปแล้วเป็นบางส่วน แต่ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือ เอ่อเป็นเพียงตัวเลขที่สำรวจไว้เท่าเท่านั้น หลายคนอาจจะมองว่าน้ำท่วมเป็นเรื่องที่ฝนตกน้ำมันก็คงท่วมเป็นปกติแต่ไม่ปกติครับเพราะความสูญเสียและ ทรัพย์สิน ความทุกข์ในใจของประชาชนยังคงอยู่ท่านรัฐมนตรีเองก็คงจะเห็นภาพชัดเจนเพราะ เมื่อปีสองห้าหกเจ็ดที่ผ่านมาท่านก็ได้ลงพื้นที่ของอำเภอแม่อายไปดู น้ำท่วมผมก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องชาวอำเภอแม่อายด้วยครับ แต่ช่วงที่เกิดอุทกภัยเนี่ยเราไม่สามารถมองข้ามได้เลยเพราะมันมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปีจากที่ผ่านมาจะมีความทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเป็นสัญญาณที่ว่าวันนี้ เราต้องมีการรับมือ กับน้ำท่วมและ ภัยภัยพิบัติต่างๆ คำถามข้อที่หนึ่งนะครับผมจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี คือปัจจุบันรัฐมนตรีมีแผนและนโยบายช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างไรครับขอทราบรายละเอียดครับ
ขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ ดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอตอบคำถามกระทู้แยกเฉพาะที่ ห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ ที่ถามโดยทางท่านสสสมดุลอุดเจริญนะคะ ท่านผู้แทนจากทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ดิฉันเอง ได้รับมอบหมายจากทางท่านนายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธารชินวัตร ท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ ให้ได้มาตอบคำถามนี้ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าจากการตั้งกระทู้ของทางท่านสสสมดุล เราจะเห็นว่าเกิดขึ้นในช่วงที่ทางภาคเหนือได้รับประสบอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ตามหนังสือในกระทู้ถามนี้ฉะนั้นในช่วงนั้นนะคะ ทางรัฐบาลได้ทำงานกันอย่างหนักนะคะ อย่างที่ทางเราได้ลงในพื้นที่ ดิฉันเองได้รับมอบหมายจากทางท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย ให้ได้ปฏิบัติหน้าที่ประธานสปช.ส่วนหน้านะคะ ลงไปอยู่ในพื้นที่นั้น แล้วก็ได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้แทนนะคะ ที่ได้นำปัญหานี้มาติดตามเพื่อที่จะตรวจสอบในความคืบหน้าการทำงานของทางรัฐบาลนะคะ ก็ความจริงแล้วในช่องทางการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนรวมถึงแผนเราได้ดำเนินการนะคะ ครบถ้วนทั้งในส่วนของเอ่อพี่น้องประชาชนที่ประสบน้ำท่วม ดินโคลนถล่มนะคะ ดินโคลนอยู่ในบ้านได้มีการรับเงินเยียวยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ได้ทำการสำรวจเอ่อเข้ามาคราวนี้ในส่วนที่เป็นแผนในการทำงาน ต่อไปเนี่ยค่ะ ดิฉันจะขอนำเรียนว่าทาง คณะสปช.ใหญ่นะคะ ได้มีการตั้ง กรรมการขึ้นมาโดยมีทางท่านรองนายกรัฐมนตรีสุริยะนะคะ ได้เป็นประธานในที่ประชุม แล้วก็ได้มีการอนุมัติเงินในการที่จะขุดลอกคูคลองนะคะ ขุดลอกแม่น้ำต่างๆ ให้ได้สามารถ น้ำไหลผ่านได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถกักเก็บน้ำได้ในช่วงของการหน้าแล้งด้วย เพื่อที่จะลดปัญหาการบริหารจัดการน้ำให้ได้อย่างยั่งยืน นี้ดิฉันขอนำเรียนข้อมูลนะคะ จากทางสทนช.นะคะ ที่ได้นำข้อมูลมาประกอบในเรื่องของแผนแล้วนะคะ ก็ขอนำเรียนว่าการแก้ไขในระยะเร่งด่วนนะคะ ซึ่งเราแบ่งเป็นระยะเร่งด่วน ระยะกลางนะคะ แล้วก็ระยะ เอ่อที่ยาวที่จะสามารถทำให้เกิดความยั่งยืนได้ ก็ต้องนำเรียนว่าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในเรื่องของแผนแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างนะคะ แม่น้ำปิงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยมีการอนุมัติวงเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดหก ล้านบาทนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการขุดลอกและบำรุงรักษาร่องแม่น้ำปิงปริมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้าสอง ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ วงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหก ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะมีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการดำเนินการในเรื่องนี้ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะ มีการอนุมัติในเรื่องของโครงการรื้อฝายเก่าจำนวน สาม แห่งด้วยกันนะคะ ก็จะมีฝายพญาคำ ฝายหนองพึ่งนะคะ แล้วก็ฝายท่าวังตาล เป็นวงเงิน หนึ่ง สิบสามจุดแปด ล้านบาทค่ะ ในส่วนนี้ความรับผิดชอบจะอยู่ใน หน้าที่ของกรมชลประทาน แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ที่จะรับผิดชอบดูแล เราเองก็มั่นใจว่าถ้าหากว่าเราสามารถเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการที่รับน้ำได้เพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้ ปัญหาที่จะให้ที่ที่พี่น้องประสบภัยอยู่อะค่ะ ก็จะได้ได้รับความเบาบางมากขึ้น เพราะปฏิเสธไม่ได้ค่ะ จากการพยากรณ์อากาศนะคะ แล้วก็รวมถึงการคาดการณ์ในเรื่องของสภาพภูมิอากาศอย่างที่ทางท่านได้มีความกังวลนั้น เราพบว่ามีความแปรปรวนสูงในขณะนี้นะคะ เราเราเตรียมพร้อมเอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมากหรือน้ำน้อยเนี่ย ก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย นอกจากนี้นะคะ ทาง ที่ประชุมที่ฉันได้นำเรียนไปเนี่ยค่ะ ยังได้มีการมอบหมายนะคะ ให้แต่ละหน่วยงานได้ดำเนินการแบบบูรณาการในหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะคะ ฉันขออนุญาตยกตัวอย่างเช่น ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมเจ้าท่าโดยกระทรวงคมนาคมนะคะ ทำหน้าที่ในเรื่องของเอ่อการตรวจสอบโครงสร้างนะคะ เอ่อ เส้นทางน้ำผ่านต่างๆ ให้ได้ มีความปลอดภัยสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยตามสองฝั่งแม่น้ำด้วยนะคะ ยังได้มีการมอบหมายให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยกระทรวงกลาโหมเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ในการรับผิดชอบเอ่อการขุดลอกต่างๆ เพราะว่ากระทรวงกลาโหมเป็นผู้ที่มีความพร้อมในเรื่องของกำลังพลนะคะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็สามารถที่จะลงหน้าหน้างานปฏิบัติหน้าที่ได้เลย อันนี้เมื่อทางรัฐบาลอนุมัติงบประมาณไปแล้วนะคะ เราคาดการณ์ว่าจะสามารถทำให้เสร็จได้ก่อนหน้าน้ำที่กำลังจะมาถึงในปีนี้ นั่นก็จะเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่โดยรอบแม่น้ำเหล่านั้นได้อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ กับทางจังหวัดเชียงรายในภาคเหนือนะคะ ที่ได้ทำงานร่วมกัน เพราะว่ามีแม่น้ำหลายเส้นเหมือนกันที่อาจจะต้องมีความต่อเนื่องกันนะคะ ก็ได้มีการมอบหมายให้ทางกรมชลประทานนะคะ แล้วก็ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ได้อำนวยความสะดวกอันการหาที่จัดรองรับสำหรับดินโคลนที่ขุดลอกขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันให้ได้ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชน อันนั้นเป็นเรื่องของเอ่อแผนงานเร่งด่วนนะคะ ที่เราจะแก้ไขกับให้กับพี่น้องประชาชนในในขณะนี้ แล้วก็ยังมีแผนงานที่ ต่อเนื่องไปนะคะในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวที่มีหลายโครงการเช่นเดียวกันค่ะซึ่งถ้าหากว่า ท่านเองสามารถที่จะตรวจสอบได้ตามเว็บไซต์ของทางกระทรวงด้วยอีกทางหนึ่งหรือถ้าหากว่ามีพื้นที่ใดที่ท่านอยากทราบโดยเฉพาะเจาะจงท่านสามารถขอมาทางดิฉันได้เลยนะคะขอบพระคุณท่านประธานค่ะ
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับต่อไปก็เชิญ คุณสมดุลอุดเจริญครับ
ครับสมดุลอุจเจริญนะฮะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตเจ็ดอำเภอฝางแม่อายและไชยปราการพรรคประชาชนครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับก็
ตามเป็นครั้งที่สองครับ
ท่านตอบได้ค่อนข้างที่ชัดเจนเกี่ยวกับการที่เข้าไปดูแลก็เป็นความดีใจอยู่อันหนึ่งว่า เราจะมีการขุดลอกจนกระทั่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งซึ่งผมก็มองเห็นว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆนานาให้แก่ประชาชน ความผมยังมีความกังวลและสงสัยอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือมีการเตรียมงบประมาณหรือว่ามีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยที่มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ผู้ประสบภัยได้มาพักพิงหรือว่าที่มา ที่จะเอาของมาบริจาคต่างๆซึ่งที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านผมนะก็จะมีการที่ บริไอ บริจาคของหรือว่าผู้ประสบภัยไม่รู้จะไปไหนฮะ ถ้าเรามีการแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ทราบก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะดีมากเพราะว่าประชาชนเขาจะได้ทราบว่าเวลาเกิดภัยจริงๆแล้วเขาจะหนีไปไหนฮะ ก็ตอนนี้ภาวะโลกร้อนซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากครับ ผม ไปลงพื้นที่ของอำเภอฝางอำเภอแม่อายที่ผ่านมาในฝนตกที่ท่านก็ได้ไปอยู่ฮะจะเห็นสภาพอยู่จากการสำรวจประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้รับการ แจ้งเตือนภัยเลยฮะ เอ่อผมก็อยากทราบด้วยว่าระบบซีบอร์ดแคทของทางรัฐบาลที่ดำเนินการไปแล้วตอนนี้ผมยัง อยากจะสอบถามว่าไปถึงไหนยังไงครอบคลุมพื้นที่ที่เสี่ยงภัยแล้วหรือไม่นะ ก็ผมอยากเดี๋ยวผมจะมีเอกสารไว้ ฝากท่านรัฐมนตรีไปดูในพื้นที่ผมที่บอกว่าที่ท่านบอกว่าให้เฉพาะเจาะจงว่าในพื้นที่ไหนก็ตอนนี้ก็จะพูดถึงอำเภอฝางอำเภอแม่อายและอำเภอไชยปราการด้วยครับก็ อยากให้มีการสร้างอ่างอ่างเก็บน้ำ แล้วขุดลอกอ่างเก็บน้ำที่ตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้ ทำการขุดลอกแม่น้ำสายหลักสายรองต่างๆเพื่อให้น้ำไหลอย่างสะดวก และอีกอันหนึ่งก็คือ เดี๋ยวผมจะมีโครงการเสนอไปก็คือเปลี่ยนทางน้ำซึ่งปัจจุบัน ความเจริญมันก็ลุกเข้าเข้ามาอาจจะไปขวางทางเดินน้ำ เราก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเดินน้ำด้วยครับ ผมสู่คำถามข้อที่สองเลยครับ รัฐบาลมีการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากระยะยาวนะเมื่อกี้ก็พูดพูดกันใน ระยะสั้นอย่างไร ที่จะให้มีความชัดเจนต่อประชาชนว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะได้รับการแก้ไขขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณสมดุลครับเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านประธานค่ะดิฉันธีรัตน์ สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ขออนุญาตตอบคำถามข้อที่สองของทางท่านสสนะคะที่อยากจะทราบในเรื่องของแนวทางป้องกันนะคะในระยะยาวก็อย่างที่ดิฉันนำเรียนไปว่าเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอฉะนั้นในเรื่องของหน้าที่ของทางฝ่ายรัฐบาลนะคะนั่นก็คือเราได้ ป้องกันแล้วก็ระวังภัยอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีติดตั้ง เครื่องมาตรนะคะวัดระดับน้ำนะคะการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำในแต่ละพื้นที่เพื่อที่จะวิเคราะห์ได้ว่าน้ำกำลังจะมาแล้วนะคะหรือว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเองเนี่ยที่ดูสภาพของอากาศที่กำลังจะมาถึงอย่างที่ดิฉันจะนำเรียนทุกๆครั้งอะค่ะว่า ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะคะเกิดจากการที่พี่น้องประชาชนไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้ ดูในเรื่องของถ้าหากฝนมาจริงๆแล้วจะทำยังไงบ้างเพราะว่าในในบางพื้นที่เนี่ยค่ะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะไม่เคยเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ขึ้นมาก่อนพอมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมีฝนตกครั้งใหญ่เช่นเรนบอมที่เราพูดกันว่าตกอยู่ที่เดียวจนทำให้ดินโคลนถล่มลงมาที่บ้านเรือนเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ไม่เคยคาดคิดจึงทำให้ไม่สามารถที่จะเอ่อเคลื่อนย้ายทรัพย์สินได้ทันบางทีทางเจ้าหน้าที่รัฐไปบอกแล้วก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจว่าเป็นไปตามนั้นหรือเปล่านะคะจึงทำให้เกิดปัญหาที่ซ้ำซากขึ้นมาได้ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนั่นก็คือการแจ้งข่าวสารให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบที่ท่านสอบถามถึงระบบ Cell Broadcast นะคะที่ได้ดำเนินการมาก็ต้องนำเรียนว่าตั้งแต่ดิฉันได้เข้ามาดำรงตำแหน่งดิฉันก็เร่งรัดในเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะเพื่อที่อยากที่จะให้เกิดการนำมาใช้ได้อย่างจริงจังก่อนที่ภัยพิบัติในครั้งหน้าจะมาถึง Cell Broadcast ไม่ใช่เพียงแค่ป้องกันในเรื่องของภัยธรรมชาติเท่านั้นนะคะในเรื่องของ ภัยพิบัติที่เกิดจากมนุษย์เองนะคะก็สามารถป้องกันได้นะคะก็คือมีการ ส่งสัญญาณเตือนภัยได้หรือแม้แต่เหตุด่วนเหตุร้ายนะคะที่ ทุกคนนั้นจะ เกิดความตื่นตระหนกเนี่ยทางเราก็สามารถที่จะใช้ระบบนี้ในการป้องกันภัยได้เช่นเดียวกันในขณะนี้ที่ฉันได้สอบถามจากทางปภที่เป็นผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะในเรื่องของ Cell Broadcast ร่วมกับทาง ดี อี เนี่ยค่ะก็ได้รับทราบข้อมูลว่าตอนนี้กระบวนการเดินไปตามขั้นตอนแล้วนะคะกำลังที่จะมีการ ทำสัญญานะคะแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการทำ ที โอ อาร์ ในการจัดซื้อจัดจ้างนำมาใช้ต่อไปก็พยายามที่จะเร่งรัดให้ได้เร็วที่สุดนะคะอย่างอย่างที่บอกว่าก่อนน้ำมาครั้งหน้าเนี่ยคงจะได้เห็นระบบนี้แน่นอนฉะนั้นก็ได้สร้างความมั่นใจให้กับทางท่านได้นี่อย่างที่ดิฉันได้ นำเรียนไปว่าเรามีมาตรการรับมือนะคะฤดูฝนที่สำคัญก็คือการคาดการณ์นะคะในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่างๆแล้วก็พื้นที่ที่ท่านได้ดูแลไม่ว่าจะเป็นอำเภอฝางอำเภอแม่อายนะคะแล้วก็ชัยปราการนั้นก็อยู่ในพื้นที่ที่เราต้องให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้ถ้าหากว่าทางการให้ข้อมูลนะคะในการเตือนภัยต่างๆต้องเชื่อต้องช่วยต้องต้องเชื่อทางการไว้ด้วยนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดพอเกิดเหตุปุ๊บเกิดความชุลมุนขึ้น เครื่องมือที่เรามีก็จะไม่เพียงพอฉะนั้นเราป้องกันไว้แต่เนิ่นๆเพื่อที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของกรมโยธาธิการที่ท่านที่ท่านได้นำเรียนว่าอาจจะมีร่องน้ำที่มีคนไปลุกล้ำเนี่ยค่ะตอนนี้เนี่ยเราเองก็ได้มีการทำงานร่วมกันกับพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเชียงรายหรือเชียงใหม่เนี่ยค่ะให้ผู้ที่ลุกล้ำลำน้ำอยู่ให้ เคลื่อนย้ายออกไปด้วยนะคะเพื่อที่จะ สามารถแก้ไขปัญหาในระบบที่เรียกว่าเกิดมีให้มีความมีประสิทธิภาพสูงสุดเพราะถ้าหากมีบ้านใดไปขวางทางน้ำอยู่อะค่ะน้ำก็จะขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ควรจะอยู่นะคะ เรายังมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรในส่วนของกรมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้วยนะคะที่จะทำให้มีความทันการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนความจริงแล้วยังมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ฉันอยากจะนำเสนอขอเวลาท่าน ประธานหนึ่งนาทีนะคะก็ตอนนี้นะคะทางกรมบัญชีกลางทางกระทรวงการคลังค่ะได้มีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมในส่วนของเงินทดลองราชการไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเหตุฉุกเฉินต่างๆไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่น้ำท่วมครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีความสูญเสียที่ยังไม่ได้รับการดูแลเนี่ยค่ะเป็นจำนวนเงินอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดล้าน ห้าแสนบาทถ้วนนะคะตรงนี้ก็จะสามารถทำให้ทางจังหวัดสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพิ่มเติมจากเงินก้อนแรกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทที่เคยได้รับก่อนหน้านี้ด้วยค่ะขอนำเรียนท่านประธานเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ขอบคุณคุณสมดุล อุตเจริญมากครับท่านมีอะไรเพิ่มเติมได้ครับเชิญครับ
ครับผมขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณท่าน รัฐมนตรีที่ห่วงใยใส่ใจต่างๆที่ผมกังวลคือระบบเซลบอกแคทผมจะรอดูว่าจะทันเหตุการณ์ตรงนี้ไหมที่จะพบกับฤดูฝนครั้งต่อไปต้องขอขอบอีกอีกครั้งครับแล้วผมเดี๋ยวผมจะยื่นเอกสารที่จะดูแลเฉพาะพื้นที่ของอำเภอฝางอำเภอแม่อายจังหวัดให้ท่านรัฐมนตรีด้วยครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยครับ ก็เป็นว่าจบ